กลับมาอีกครั้งครับกับหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลของใครก็ไม่รู้เลยครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยไม่ใช่ของผมแน่นอนต้องขอสารภาพกันตามตรงครับผมไม่ใช่แฟนคลับของอวตารแต่อย่างใดในยุคสมัยนั้นที่ใครๆเขาฮิตดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองผมก็ไปดูในโรงเหมือนทุกคนนี่แหละครับแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้สุดยอดอะไรขนาดนั้นภาพสวยจริงครับแต่อย่างอื่นก็คือมันก็ดีแหละแต่มันก็ไม่น่าจะถึงขั้นสุดยอดที่สุดตลอดกาลหรือเปล่าตอนนั้นไม่กล้าพูดครับถ้าบอกเพื่อนๆแบบนั้นเพื่อนๆก็คงจะโกรธกันแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครมาถามผมว่าคิดยังไงกับอวตารผมก็จะบอกว่าเฉยๆครับ ภาค 2 มาแล้วก็ค่อนข้างแอบตั้งแง่เอาไว้ก่อนด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไงแถมหนังยังยาวตั้ง3ชั่วโมงถ้ามาทรงภาค1เนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ไหวครับแต่ความรู้สึกพวกนี้ต้องบอกว่าผิดคาดครับ The Way of Water นั้นเป็นหนังที่แตกต่างจากหนังภาคแรกของมันมากพอสมควรเดี๋ยวจะอธิบายฟังเป็นจุดๆเลยแล้วกันครับบอกก่อนนะครับว่าผมไปดูในระบบ 3D IMAX ครับซึ่งเป็นเครื่องฉายเลเซอร์ด้วยตัวใหม่ของทางเมเจอร์ครับเดี๋ยวจะพูดในเรื่องนี้ด้วยว่ามันคุ้มหรือเปล่าซึ่งจ่ายเงินเองนะครับไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆแน่นอนเพราะว่าสปอนเซอร์ของเราในตอนนี้ก็คือ โอพัฟครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมความร้อนแรงให้กับชีวิตคำตอบก็คงจะเป็นโอพัฟ Spicy นี่แหละครับขนมจากธัญพืชเคลือบซอสรสเกาหลีรสชาติร้อนแรงมี2รสให้เลือกครับซองแดง Sweet Korean เผ็ดหวานแบบกำลังดีพร้อมผงเติมความเข้มข้นเพิ่มความนัวมากขึ้นไปอีกอีกอันหนึ่งก็คือ Extreme Spicy Korean ซองดำครับความเผ็ดเต็ม max ชนิดที่ว่าผมต้องให้10เต็ม10ถ้าใส่ผงเติมเข้าไปอีกคะแนนคงจะพุ่งถึง100และตอนนี้ โอพัฟ Spicy ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับเพียงซื้อ1ซองก็แถมอีก1ซองครับตั้งแต่วันที่24พฤศจิกายนถึง23ธันวาคม 2565 สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ The Way of Water นั้นเล่าถึงเหตุการณ์ 15 ปีหลังจากภาคแรกครับเจคซูลี่จากทหารชาวโลกก็ได้กลายเป็นชาวนาวีแห่งแพนดอร่าอย่างเต็มตัวและเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอีกแล้วเจคตอนนี้นั้นห้อมล้อมไปด้วยภรรยาและลูกๆอีก4คนทั้งหมดใช้ชีวิตด้วยกันอย่างผาสุกเติบโตเรียนรู้ออกล่าตามวิถีของเผ่าโอมาติคายะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งแสงสว่างวาบขึ้นมาบนท้องฟ้ายานลำยักษ์จากดาวบ้านเกิดพร้อมกับศัตรูคุ้นหน้าผู้พันไมค์เคอริตแต่เขากลับมาในร่างใหม่สีฟ้าแบบเดียวกับชาวแพนดอร่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและเป้าหมายของชายทหารเหี้ยมคนนี้คืออะไรกันแน่ติดตามได้ใน Avatar The Way of Water ครับ Avatar คือหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดสำหรับผมเมื่อ 12 ปีก่อนคงจะบอกว่าไม่ครับแต่มาวันนี้คำตอบของผมคือใช่ครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วทำไมผมถึงคิดแบบนั้นเรามาเริ่มกันด้วยประเด็นที่ว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบภาคแรกกันก่อนดีกว่าครับ สิ่งที่ผมไม่ประทับใจเนี่ยมีอยู่ 2 ข้อหลักๆครับกับอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เชิงว่าไม่ประทับใจ แต่มันก็ยังไม่ตรงกับความคาดหวังมากกว่าครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับสภาพโลกของ Pandora ในภาคที่ 1 นั้น present ด้วยธีมป่าดงดิบ ซึ่งก็ดูแฟนซีนั่นแหละครับมีสัตว์หน้าตาแปลกๆพืชพันธุ์ต้นไม้นานาแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันกลับคล้ายกับสัตว์ที่มีอยู่บนโลกมากๆลองดูตัวนี้นะครับนี่ก็แรด นี่ก็เสือ นี่ก็หมาในเอาจริงๆแล้วพวกมันก็คือสัตว์โลกเปลี่ยน skin ครับสัตว์โลกเติมตังอะไรประมาณนั้นแค่ตอนดูเนี่ยรู้สึกว่ามันคล้ายไปสักหน่อยครับพอมันคล้ายก็ทำให้ไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวสักเท่าไหร่ป่าทึบๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้โชว์อะไรให้เราเห็นมากมายนักครับมาต่อเรื่องที่2ครับก็คือตัวละครครับโดยเฉพาะตัวร้ายหลักอย่างผู้พันไมค์เคอริดผมที่ชอบดูซีรีส์หรือว่านิยายแนวทหารบอกเลยว่าไอ้บ้าเนี่ยมันดูไม่เหมือนทหารครับมันเหมือนดูเอาพี่ก้ามโตบ้าเลือดจากยุค 60-70 ที่ไหนก็ไม่รู้มาคุมงานครับเป็นตัวละครที่ทื่อแล้วก็แบนแบบสุดๆร้ายแบบไม่ได้มีชั้นเชิงอะไรทั้งสิ้นครับมันทำให้หนังเนี่ยหมดสนุกไปเยอะดูไปก็ส่ายหน้าไปครับมาถึงประเด็นสุดท้ายที่ผมบอกว่าไม่ได้ตรงกับความคาดหวังก็คือเรื่องของภาพนั่นแหละครับคือยอมรับกันว่า Avatar 1นั้นภาพสวยจริงสวยที่สุดในยุคนั้นสวยแบบที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันก็มีจุดเล็กๆที่ตะหงิดตะหงิดตาอยู่เหมือนกันครับทำให้เรารู้สึกอยู่ดีว่ากำลังดูหนังอยู่จุดนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าฟังคำชมมาเยอะหรือเปล่าอาจจะทำให้เกิดความคาดหวังเกินจริงไปเองอันนี้ก็เป็นไปได้ครับจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเนื้อเรื่องที่ดูธรรมดาเกินไปผมไม่ค่อยอยากจะนับครับเพราะส่วนตัวก็ไม่คาดหวังกับหนังฟอร์มยักษ์ว่ามันจะต้องมีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนอยู่แล้วเอาจริงๆพล็อตเรียบง่ายอาจจะเข้ากับมันมากกว่าด้วยซ้ำครับทั้งหมดคือความคิดที่ผมไม่ประทับใจเกี่ยวกับ Avatar ในภาคแรกและไม่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันคือหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลสำหรับผมครับ แต่ครับประเด็นที่ว่านี้ถูกกำจัดไปทั้งหมดใน The Way of Water ครับมันยกระดับทุกภาคส่วนของมันจริงๆขอเริ่มที่ประเด็นที่สำคัญที่สุดครับอย่างงานภาพงาน visual ทุกคนที่ตามรีวิวของผมมานานจะรู้ดีครับว่าผมเป็นคนที่ไม่พูดถึงประเด็นเรื่องนี้สักเท่าไหร่ไอ้พวกภาพสวยไหม CG ดีไหมไม่ค่อยพูดครับเพราะรู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยหนังมันก็เหมือนเหมือนกันหมดมีเนียนบ้างไม่เนียนบ้าง CG สวยดีนะแต่ก็ดูออกเลยว่าเป็น CG ไม่ได้เนียนอะไรขนาดนั้นผมเชื่อว่าชาวหนังทุกคนดูก็รู้หมดนั่นแหละครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ปล่อยผ่านมันไปขี้เกียจจะไปนั่งใส่ใจแล้วเอาจริงๆนะครับแค่เอาระดับ Avatar ภาคแรกที่มีมาตั้งแต่สมัย10กว่าปีก่อนยังมีน้อยเรื่องเลยครับที่สามารถไปได้ถึงขั้นนั้นแต่ใน The Way of Water นั้นมันไปไกลกว่าเดิมมากๆครับคือมันไม่ใช่แค่ภาพสวยครับใช้คำว่าน่าตะลึงน่าจะเหมาะกว่าทุกตารางนิ้วทุกตัวละครทุกฉากเบื้องหลังสิ่งต่างๆที่อยู่ในจอมันเต็มไปด้วยรายละเอียดครับพยายามจะจับผิดแล้วนะครับแต่มันหาไม่เจอจริงๆสวยจนขนลุกสวยถึงขนาดว่าเหมือนโดนสะกดจิตให้เรานั่งดูซีนนั้นไปเรื่อยๆครับสิ่งที่ทำให้ภาคนี้โดดเด่นกว่าภาคแรกก็เห็นจะเป็นสภาพแวดล้อมของมันด้วยนะครับเราได้เห็นแพนดอร่าในมุมที่กว้างขึ้นไม่ใช่แค่ในป่าอย่างเดียวแล้วไฮไลท์ก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับ The Way of Water เราได้เห็นโลกใหม่ๆที่ผมบอกตรงๆว่ามันน่าสนใจกว่าภาคแรกแบบสุดๆครับและพอมีน้ำเข้ามาครับเราก็ได้เห็นฉากโชว์ของของทางด้านเทคนิคกันรัวๆซึ่งต้องบอกว่ามันบ้าคลั่งแบบสุดๆครับผมต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับสิ่งที่เราได้เห็นใน trailer นั้นความสวยงามที่เราเห็นเนี่ยมันยังไม่ถึง 50% ของสิ่งที่เราจะได้เห็นจริงๆบนจอ IMAX Laser 3D ครับและขอบอกเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปทั้งเรื่องและในตอนนี้เนี่ยอวตารก็ไม่ได้มีแค่ภาพอีกต่อไปครับภาพที่โคตรสวยนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ใช้บอกเรื่องราวความสัมพันธ์ใช้เพื่ออธิบายทัศนียภาพต่างๆความยิ่งใหญ่ที่เราเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาก็คือการบอกเล่าครับนี่คือจุดที่ผมคิดว่าดีที่สุดของหนังเรื่องนี้มันทำให้เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของแพนดอร่าได้จริงๆตัวเราที่อยู่ในนั้นเนี่ยสัมผัสถึงความสวยงามสัมผัสถึงความหวงแหนที่เรามีต่อมันพอเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นเราคนดูเองก็รู้สึกโกรธแค้นไม่ต่างกับตัวละครในเรื่องครับจะเรียกว่าเราเป็นชาวบ้าน A ภายในเรื่องก็ได้ครับตัวหนังเนี่ยมีความ spiritual สูงเอามากๆจนอาจจะถึงขั้นเรียกว่าปรัชญาไซไฟได้เลยครับตัวละครมีมิติมากกว่าภาคแรกแบบสุดๆรวมถึงหลากหลายมากกว่าด้วยเราได้เห็นเผ่าอื่นที่แตกต่างไปจากพวกของเจคเอาจริงๆแล้วผมแอบชอบเผ่านั้นมากกว่าด้วยนะครับและคราวนี้เนี่ยก็มีตัวละครที่อยู่ในหลายวัยเลยมีทั้งตัวละครที่เป็นพ่อแม่ตัวละครเหล่าเด็กๆวัยรุ่นแถมตัวละครนั้นก็มีบทบาทหน้าที่ที่ทับซ้อนกันเข้าไปอีกทั้งพ่อแม่ที่เป็นนักรบทั้งพ่อแม่ที่เป็นหัวหน้าเผ่าเด็กๆที่เป็นลูกครึ่งเด็กๆที่เป็นมนุษย์แต่โตมากับชาวนาวีมิติตัวละครนั้นเยอะแบบสุดๆครับแต่ที่ก้าวกระโดดนั้นน่าจะเป็นไมค์เคอริตนี่แหละครับนอกจากมาในรูปลักษณ์ใหม่แล้วเขาเองก็ทำตัวได้สมกับเป็นวายร้ายของหนังฟอร์มยักษ์ชั้นดีสักทีไม่ถึงขนาดว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ถ้าเทียบกับภาคแรกแล้วก็คือมาไกลแบบสุดๆแต่อวยกันมาขนาดนี้มีจุดไหนบ้างไหมที่ผมไม่ชอบใน The Way of Water ต้องบอกว่ามีครับความยาว3ชั่วโมง12นาทีของมันอาจจะดูไม่ยาวนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยเอาเรื่องเลยแหละครับโดยเฉพาะกับฉากต่อสู้ในช่วงท้ายที่โคตรของโคตรจะยาวครับสนุกไหมคือสนุกครับแต่ว่ามันล้ามากๆมันเหมือนกับการที่เราต้องวิ่งเต็มแรงไม่หยุดนั่นแหละครับหลุดโฟกัสไปก็บ่อยเหมือนกันและที่สำคัญก็คือผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นของหนังเนี่ยมันไม่ได้น่าสนใจเหมือนกับฉากเล่าเรื่องสักเท่าไหร่คือคิวบูทำมาดีออกแบบมาดีทุกอย่างมันดีครับแต่มันสู้ฉากเล่าเรื่องของมันที่ทำมาได้น่าตื่นตากว่าเยอะไม่ได้จริงๆครับอีกเรื่องก็คือหนังค่อนข้างที่จะช้ามากๆครับตัวเรื่องจริงๆเนี่ยไม่ได้ยาวขนาดนั้นแต่ใช้เวลา set up นานมากๆถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบในแนวทางนี้หรือพลาดช่วงต้นเรื่องของหนังไปจนไม่อินบอกเลยว่า3ชั่วโมง12นาทีนี้จะเป็น3ชั่วโมงที่ยาวนานเลยแหละครับ ถ้าว่ากันตามตรงครับเรื่องนี้มันคงจะไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดเอาเฉพาะหนังในปีนี้ก็คงจะไม่ใช่ด้วยซ้ำครับขอยกตัวอย่าง Top Gun ผมยังรู้สึกว่า Top Gun นั้นเป็นหนังที่กลมกล่อมมากกว่าแต่ The Way of Water นั้นมันมอบประสบการณ์บางอย่างที่หนัง เรื่องไหนๆขอเน้นนะครับว่าหนังเรื่องไหนๆก็ไม่อาจทำได้ครับเราอาจจะเคยได้ยินวลีที่ว่าเสมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆไหมครับ Avatar 2 เป็นหนังเรื่องเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นได้จริงๆโลกที่ถูกสร้างมาอย่างปราณีตและสวยงามอย่างน่าเหลือเชื่อเราได้เหยียบย่ำโบยบินและแหวกว่ายไปกับชาวนาวีเหมือนกับที่เราไปอยู่ในแพนดอร่าด้วยตัวเองครับและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมการดูในโรงที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดถึงจำเป็นงานภาพของหนังคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งครับแค่15วินาทีแรกของหนังครับทุกคนที่ดูอยู่ในโรงเช้าวันนี้กับพวกเราครับทุกคนนิ่งเงียบทุกคนรู้แล้วว่าสิ่งที่ได้ดูตอนนี้มันไม่เหมือนกับอะไรเลยที่เราเคยดูมาก่อนครับต้องบอกว่าคุณภาพของภาพที่เราได้เห็นนั้นมันมากพอที่จะแบกหนังทั้งเรื่องและก็ความยาว3ชั่วโมงของมันได้ครับและ 3D เรื่องนี้ก็ไม่จกตาปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบดู 3D เลยครับมันทั้งปวดตาขยับนิดเดียวก็หลุดโฟกัสแต่เรื่องนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับตรงกันข้ามมันเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อ 3D มากกว่าตัวสิ่งของต่างๆภายในเรื่องตัวละครเนี่ยดูมีมิติโดดเด่นถ้าเกิดว่าเราขยับหัวมันก็ขยับตามเราได้ด้วยนะครับฉากแอคชั่นต่างๆก็เหมือนกับเราเนี่ยเกาะหลังพวกเขาไปด้วยตลอดมันดีมากจริงๆครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกโรงหรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนว่า IMAX Laser อันใหม่จะทำแบบนี้ได้ครับซึ่งเท่าที่รู้ก็คือมีที่พารากอนกับไอคอนสยามเท่านั้นนะครับในประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่าต้องเดินทางไกลลองชั่งใจดูครับว่าตัวเองชอบหนังเรื่องนี้มากขนาดไหนชอบดูทะเลอยากสัมผัสประสบการณ์ที่ได้ดำแหวกว่ายตามพื้นสมุทรมากขนาดไหนถ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบอะไรแนวนี้แล้วก็ผมคิดว่าคุ้มครับที่จะเดินทางมาเพื่อดูประสบการณ์ที่ดีที่สุดในสาขาที่ดีที่สุดของประเทศไทยครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคอหนังจริงๆแล้วกำลังทรัพย์ถึง ไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่อยู่ที่ไหนผมก็แนะนำให้มาดูที่ IMAX Laser ให้ได้นะครับผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณชอบมันจริงๆสิ่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากการบินไปอังกฤษเพื่อดูทีมฟุตบอลเตะที่นั่นครับ 9.2 เต็ม 10 จาก mheemovie Avatar คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคำพูดจาก 10 กว่าปีที่แล้วผมคิดว่ามันเพิ่งจะจริงในวันนี้นี่แหละครับมันยกระดับทุกอย่างขึ้นมาได้มากจริงๆแต่เช่นเคยนะครับ10ปากว่านั้นไม่เท่าตาเห็นการผจญภัยของเจคและครอบครัวจะทำให้คุณประทับใจได้หรือไม่ไม่มีใครตอบได้จริงๆครับตาคุณเองเท่านั้นเป็นผู้พิสูจน์ช่วงนี้คนน่าจะเยอะพอสมควรไม่เห็นอะไรแบบนี้มาตั้งแต่ Spider-Man No Way Home แล้วล่ะครับอย่าลืมเผื่อที่เผื่อเวลาเอาไว้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ I see you ข้าเห็นเจ้ากับ Avatar The Way of Water วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ